โอ้ย นึกภาพดูสิครับว่าการเทรดคริปโตนั้น น่าสนุก และน่าตื่นเต้นขนาดไหนแต่ก็เต็มไปด้วยความเสี่ยงที่ทำให้หัวใจเต้นแรงจนแทบหยุด และเรื่องของ James Wynn นี่แหละคือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุด เขาเป็นเทรดเดอร์ชื่อดังที่ชอบใช้เลเวอเรจสูง เพื่อขยายกำไรแต่ล่าสุดเขาได้โยนก้อนหินเข้าไปในบ่อน้ำข้นของชุมชนคริปโตด้วยการเดิมพันครั้งใหญ่ที่อาจเปลี่ยนชีวิตใครสักคนได้แต่เดี๋ยวก่อนนี่ไม่ใช่แค่การเล่นสนุก มันคือบทเรียนสำคัญเกี่ยวกับตลาดที่ผันผวนราวกับภูเขาลูกใหญ่แล้วคุณคิดยังไงครับ อยากรู้ว่าการท้าทายนี้จะนำไปสู่ความสำเร็จหรือความหายนะ อ่านต่อเพื่อค้นหาคำตอบ James Wynn เทรดเดอร์คริปโตที่มีชื่อเสียงจากสไตล์ที่กล้าหาญและชอบเสี่ยงได้สร้างความฮือฮาในโลกโซเชียลมีเดีย ด้วยการโพสต์กราฟราคาของ Bitcoin บนคู่เทรด BTC USDT ที่แสดงให้เห็นรูปแบบการลดลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งเราเรียกกันว่า Spike and Dump หรือการพุ่งขึ้นแล้วร่วงลงในพริบตาเดียว เพื่อให้สนุกมากขึ้น เขาได้ท้าทายผู้ติดตามให้ช่วยกันตั้งชื่อให้กับรูปแบบแท่งเทียน Candlestick Pattern นี้นะครับ โดยใครที่ตั้งชื่อได้ถูกใจเขาก็จะได้รางวัลถึง 1 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียว สำหรับมือใหม่ที่ยังไม่รู้ ห่อจากแท่งเทียนเป็นเครื่องมือวิเคราะห์ทางเทคนิคในตลาดหุ้น หรือคริปโตที่แสดงราคาเปิดปิดสูงสุด และต่ำสุด ในช่วงเวลาหนึ่ง เหมือนกับแผนที่ที่บอกเล่าถึงอารมณ์ของตลาดได้เป็นอย่างดี กราฟที่ Wynn แชร์ออกมานี้เป็นแท่งเทียนรายชั่วโมง ซึ่งแสดงให้เห็นราคา Bitcoin ที่ตกจากประมาณ 114,000 ดอลลาร์ลงไปยัง 108,000 ดอลลาร์อย่างฉับพลันรูปแบบนี้มีลักษณะสูง และแหลมคล้ายโครงสร้างที่เรียกว่า Tall Phallic Shape หรือบางคนเรียกว่า Skyscraper ซึ่งทำให้ผู้คนในชุมชนคริปโตต่างพากันคิดชื่ออย่างสนุกสนานและตลกขบขัน Humorous Replies จริงๆ แล้วมันน่าสนใจมากเลยครับ เพราะมันสะท้อนถึงวัฒนธรรม Meme Culture ที่แพร่หลายในโลกคริปโตที่ทุกอย่างสามารถถูกแปลงเป็นเรื่องตลกได้เพื่อลดความเครียดจากตลาดที่ผันผวน มาดูชื่อที่ได้รับความนิยมกันบ้าง นักเทรดและแฟนๆ ต่างแห่กันเสนอชื่อตั้งแต่องค์ประกอบทางสถาปัตยกรรมชื่อดังอย่าง Burj Khalifa ซึ่งเป็นตึกสูงที่สุดในโลกหรือ Empire State Building ที่เป็นสัญลักษณ์ของอเมริกาไปจนถึงชื่อที่ไม่สุภาพและน่าขันอย่าง Trump Dick ที่อ้างอิงถึงบุคลิกทางการเมืองแต่ก็มีบางคนที่พยายามให้คำตอบที่จริงจังมากขึ้นเช่น Head and Shoulders ซึ่งเป็นรูปแบบคลาสสิกที่บอกถึงการกลับตัวของแนวโน้มตลาดหรือ Bear Trap ที่หมายถึงกับดักสำหรับนักเทรดที่ชอบขายในช่วงที่ราคาจะขึ้นสำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มต้นนี่คือโอกาสดีที่จะเรียนรู้ว่า ในโลกการเทรดรูปแบบเหล่านี้ ไม่ได้แค่เป็นชื่อเล่นแต่ยังช่วยวิเคราะห์ทิศทางตลาดได้จริง แต่มันก็ไม่ได้แม่นยำ 100% นะครับ เพราะตลาดคริปโตมักขึ้นอยู่กับปัจจัยทั้งพื้นฐานและอารมณ์ของผู้คน แต่เดี๋ยวก่อนนี่คือจุดที่เรื่องราวเริ่มน่าสนใจ และน่าตกใจขึ้นมาอีก การท้าทายนี้ไม่ได้แค่เป็นเกมสนุกแต่ยังตอกย้ำถึงความเสี่ยงของการล้างพอร์ต liquidation ซึ่งเป็นสิ่งที่ Wynn รู้จักดีจากประวัติของตัวเองเขาเคยทำกำไรได้ถึง 100 ล้านดอลลาร์จากการเทรดอนุพันธ์ Perpetuals ที่ใช้ leverage เพื่อขยายโอกาสแต่หลังจากนั้นก็สูญเสียถึง 4.8 ล้านดอลลาร์จากการถูกล้างพอร์ตครั้งล่าสุดสำหรับมือใหม่ ลองนึกภาพดูสิครับ leverage คือการกู้เงินเพื่อเทรดมากกว่าที่มีเช่น ถ้าคุณมีเงิน 1,000 บาทแต่ใช้ leverage 10 เท่าก็เทรดได้ 10,000 บาท แต่ถ้าราคาไปทางที่ผิดคุณก็อาจสูญเสียทั้งหมดรวมถึงเงินต้นด้วย และนี่แหละคือ Bear Trap ที่แท้จริงในชีวิตจริง วัฒนธรรมมีมและความตื่นเต้นจากความผันผวนนี้ทำให้โพสต์ของ Wynn ได้รับความสนใจกว่า 3,000 ความคิดเห็น ภายในไม่กี่ชั่วโมง ชี้ให้เห็นว่าสำหรับนักเทรดยุคใหม่ ความผันผวนของคริปโตไม่ได้เป็นแค่ปัญหาแต่กลายเป็นแหล่งสร้างคอนเทนต์ที่ทำรายได้และสร้างชื่อเสียงได้ไม่แพ้การทำกำไรจากเทรดจริงแต่คำถามสำคัญคือ การทำเช่นนี้ปลอดภัยหรือไม่ และนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้าม มันอาจส่งเสริมให้คนอื่นๆ เข้าสู่ตลาดด้วยความเสี่ยงสูง โดยไม่รู้ตัวการเดิมพันรางวัลครั้งใหญ่นี้ จึงเป็นทั้งเครื่องมือสร้างกระแสและคำเตือนถึง อันตรายที่มาพร้อมกับการเทรดเลเวอเรจในตลาดคริปโตที่ราคาถูกขับเคลื่อน โดยทั้งปัจจัยพื้นฐานและอารมณ์ขันที่ไม่แน่นอน สุดท้ายแล้วเรื่องนี้ก่อให้เกิดความเห็นต่างในชุมชน บางคนเห็นว่าเป็นการส่งเสริมวัฒนธรรมครีเอทีฟและความบันเทิงแต่บางคนมองว่าเป็นการสนับสนุนพฤติกรรมเสี่ยงที่อาจนำไปสู่การสูญเสียครั้งใหญ่ และนี่คือจุดที่จุดประกายความคิด คุณเห็นด้วยกับการใช้เงินรางวัลเพื่อท้าทายเช่นนี้หรือไม่ มันจะช่วยให้ตลาดคริปโตน่าสนใจมากขึ้น หรือกลับเป็นการเพิ่มความเสี่ยง โดยไม่จำเป็น แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ เราชอบฟังมุมมองที่แตกต่างกันเพื่อเรียนรู้ไปด้วยกัน